สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกันในรอบเที่ยงเนาะพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเบิ่งแนวทางดีๆกันเด้อจ้าแนวทางรัฐบาลไทย30ธันวาคม2565ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเนาะพี่น้องสำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของเหนือเมฆนีออนต่อด้วยแนวทางของอาจารย์ทองเอกและแนวทางของอาจารย์เด็ดพารวยตกท้ายแนวทางของหนุ่มเหนือเนาะจ้ะ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินกับขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการ กดไลค์กดแชร์จากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนำเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันเดินทางของเหนือเมฆนีออนกันก่อนเลยซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา16ธันวาคมเพิ่นก็ให้เขาแนวทาง2ตัวล่างเนาะจ้ะนั่นก็คือ14เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่30ธันวาคมกันต่อเลยจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทาง2ตัวล่างตรงๆเนาะพี่น้องเพิ่นปล่อยให้มาแล้วเนาะจ้ะซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข71 73 70 84 81 80 92 95และ90เนาะจ้ะ ชุด2ตัวล่างตรงๆที่เน้นให้ก็คือ73 71 70 92และ90เนาะพี่น้องเด้อวงให้เน้นๆเนาะจ้ะ73 71 70 92และ90แนวทางเหนือเมฆนีออนแคปไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อให้เข้ามาแล้วงวดที่ผ่านมา16ธันวาคมก็ตามต่อกันเลยจ้ะวงให้เน้นๆแล้ว มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ทองเอกเนาะจ้ะรัฐบาลไทย30ธันวาคม2565ซึ่งงวดนี้ก็ให้ตัวเด่นที่หลัก2ชุด2ตัวที่ให้ก็คือ28 23และ29 3ตัวเม็ดเดียวให้329จ้ะ3ตัวเม็ดเดียว329 2ตัว28 23และ29เน้น2ผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดกระจัดไปนะจ๊ะหลัก2มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของอาจารย์เด็ดพารวยกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทย30ธันวาคมงวดนี้ฟันให้ที่หลัก5ชุด2ตัวคือ51 52และ54 51 52และ54 54เม็ดเดียว57และ158จ้ะเม็ดเดียว57และ158ฟัน5 51 52และ54จ้า ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของหนุ่มเหนือเนาะจ้ะ ซึ่งสูตรนี้ก็เป็นเลขคู่เนาะพี่น้องรัฐบาลไทย30ธันวาคม 2565งวดนี้หนุ่มเหนือก็ให้วิ่งรูดที่หลักเก้ากับหลักศูนย์นะพี่น้อง ฟัน49จ้า ตัวเลขก็คือหลักเก้าหลักสี่หลักหกหลักแปดหลักศูนย์จับคู่ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยก็ได้แก่ตัวเลข49 69 89 40 60 และ 80 ชุด2โตที่เน้นให้ก็คือ49และ40จ้ะต่อด้วยชุด3โต649 849 และ 640 649 849 และ 640 ฟัน49วิ่งรูดลักเก้ากับลักศูนย์แนวทางหนุ่มเหนือหวยขั้นเทพจ้า แค่ไปเบิงจดเอาเบิงเด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้เป็นสูตรเลขคู่เนาะจ้ะ มาต่อกันที่แนวทางสูตร2นะจ๊ะซึ่งเป็นเลขคี่รัฐบาลไทย 30 ธันวาคม เลขชุดก็ได้แก่ตัวเลขหลัก0หลัก5หลัก7หลัก9แล้วก็หลัก1ให้วิ่งรูดที่หลัก0กับหลักเก้าเด้อพี่น้องเด้อจับคู่ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยก็ได้แก่ตัวเลข10 50 70 19 59 79เน้น70กับ19ฟัน19จ้าต่อด้วยชุด3โตเพิ่นให้570 519และ719จ้ะ570 519และ719จ้าฟัน19จ้าวิ่งรูด0กับ9เด้อพี่น้องเด้อแนวทางหนุ่มเหนือหวยขั้นเทพจ้ะแคปไปเบิงจุดเอาไว้เบิงกันเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นแนวทางของเหนือเมฆนีออนอาจารย์ทองเอกอาจารย์เด็ดพารวยนะพี่น้องแคปไปเบิงจดไปเบิงเอาไว้เทียบตัวเลข ในการซื้อ lottery กันเด้อจ้ะพี่น้องแอดมินเอามาให้เบิ่งแล้วก็แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมักไผชอบไผก็จัดไปเด้อพี่น้อง ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นหมานกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันในคลิปหน้าสวัสดีจ้า